เราก็จะมาทำกล้วยบวชชีกันครับ อึบนี่ นี่เลย
โอ้ตำบักแตงคนละครกเลยนี่
เบิกทาง Explorer ตอนนี้ครับเราก็จะมาทำกล้วยบวชชีกันครับ กล้วยบวชชีนี่ก็จะเป็นกล้วยแบบเขียวๆหามๆอย่างนี้เลยเขียวๆแบบนี้ทำไมต้องมีซึ้งก็ผมดูใน YouTube เนาะหรือว่าดูในโลกโซเชียลผมก็ดูเหมือนกัน ผมก็ทำของผม ผมก็ไปดูของคนอื่นเหมือนกันว่าเขาทำกันยังไง เราก็พยายามดูครับ เราก็มาดูครับว่าเขาเอาซึ้งมาปั๊บเราก็จุดแก๊สเลย ตั้งแก๊สเลย เขาบอกว่าเอากล้วยที่เราเตรียมไว้เนี่ยประมาณนึ่งประมาณสัก สี่ถึงห้า นาทีครับน้ำเดือดๆเลย เดี๋ยวเราจะนึ่งก่อน อันนี้คือสูตรที่เขาว่ามานะ ถ้าใครรู้เรื่องสูตรของกล้วยบวชพระบวชชีเนี่ยก็ช่วยบอกหน่อย ก็ศีลไม่น่าจะเยอะหรอกอันเนี้ย น่าจะเป็นมังสวิรัติ ฝาหม้อปิดไว้ระหว่างเติมน้ำไปปั๊บวัตถุดิบที่ที่ใช้ครับวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างครับเกลือบริโภคไอโอดีนบนยอดดอยมีขายครับอันนี้น้ำตาลเอออันนี้กะทิครับ ส่วนไข่นี่ไม่เกี่ยวนะไข่เนี่ยไข่เพิ่งเก็บมา ก็เอาตามที่เรามีกันแล้วกันเนาะรอให้น้ำเดือดเราก็จะเอากล้วยเนี่ยที่ปาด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 เสร็จแล้วเนี่ยไปลงเลยอันนี้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมหน่อยนะถ้าผมทำรายการอาหารเต็มตัว ขอซื่อๆนี่แหละผมไม่ใช่ดาราผมไม่ใช่ศิลปินผมคือคนทำจริงๆจากนั้นเราก็นำกล้วยมาครับอ่า นี่กล้วยนี่มันต้องลักษณะอย่างนี้เลยแบบเขียวเขียวๆปื้อๆนะไม่มีดบ่มีผัวละปัจจุบันนี้ ผัวมันมัวแต่เล่นอินเทอร์เน็ตมันบ่ได้ผล อึบนี่ลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงก็ครั้งแรกในชีวิตผมที่ทำกล้วยบวชชีแหละ ผ่าออกเลยลูกเนี่ยเนี่ยประมาณนี้นะกล้วยเขียวๆประมาณนี้ อุ้ยกล้วยกล้วยตกน้ำ <laughs> มีมเนี่ย เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยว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 ค่อย <laughs> เอาช่างมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเอาอะไรมาเกี่ยวขึ้นก็ได้ เขาบอกว่าให้นำกล้วยเนี่ยครับแบบอย่างเงี้ยไปนึ่งว่าอย่างนั้นมันจะเป็นยังไงเนาะไปนึ่งเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแหละ ปิดหม้อไว้ก่อนให้มันเดือดป๊าบป๊าบแล้วแล้วก็เอากล้วยลงเลยเอากล้วยใส่ซึ้งครับป๊าบ ไม่รู้ว่ามีกล้วยฝาแฝดด้วยเมื่อก่อนนี้เขาบอกว่ากินกล้วยฝาแฝดนี่จะได้ลูกแฝดว่าแดกลงไปเลย <laughs> ก็ไม่เคยได้ลูกแฝดสักทีอะไรเงี้ยอ่ามาลองทำกันครับว่ากล้วยบวชชีในรสชาติแบบนี้กลางป่ากลางดอยจะเป็นยังไงก็นำกล้วยเนี่ยไปนึ่งใน ซึ้งก็อยู่ประมาณสักห้าถึงหกนาทีเขาว่าอย่างนั้นแต่จริงๆเนี่ยเขาใช้วิธีต้มเอาก็ได้มันได้สองวิธีก็คือปอกกล้วยมาเสร็จปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็นำไปต้มต้มพอประมาณแล้วก็มาหั่นเป็นซี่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 อะไรเงี้ยแบ่งส่วนกันอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยในตัวของผมเนี่ยผมว่าลองนึ่งดูก่อนว่านำกล้วยไปนึ่งพอนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อห้าถึงหกนาทีมันก็จะได้ที่เองเดี๋ยวเราจะนำกล้วยไปนึ่งจากนั้นเราก็ทำการนึ่งครับ ไม่เคยทำแต่เคยกินเดี๋ยวจะลองทำให้ชิมนะเดี๋ยวลองมาชิมนะ อ่าเอาถ้วยมาเยอะๆไปเรียกไอ้เล็กไอ้ใหญ่มาโทรโทรเรียกมันมาให้มันมากินของหวานเขาบอกว่าให้นึ่งกล้วยกล้วยให้นึ่งให้มันยางความขมมันออกยางความเหนียวมันออกแล้วเราก็นำกล้วยเนี่ยออกมาหั่นเลย พอนึ่งเสร็จแล้วครับ มันก็น่าจะเสร็จแหละ ปั๊บนี่เราก็นำกล้วยครับมาหั่นเลย ปั๊บปั๊บนี่ แล้วก็วางอย่างนี้เลยถ้าทางมันจะอร่อยจริงอ่ะ ก็หั่นแบบที่เขาขายนั่นแหละเราก็ต้องทำดูแบบแบบเขาขายก็ทำยังไงเราก็ทำเหมือนเขานั่นแหละน้ำนั้นเราก็ต้มไปเรื่อยๆแหละอือ ปั๊บนี่เห็นไหมน่ากินไหม
น่ากินครับ
น่ากินนะก็ถูกๆกับลักษณะนะ พร้อมครับจากนั้นเราก็จะนำกะทิครับเทลงเลยตั้งไฟอ่อนๆก่อน นำกะทิตั้งไฟอ่อนๆครับเทกะทิลงเลย ก็ได้กลิ่นกะทิอยู่หนึ่งขวดแล้วกะทิขวดที่สองก็นำกะทิเทลงเลยอันนี้อีกยี่ห้อหนึ่ง ครับใช้เยอะก็ได้เราเอาแค่ลิตรเดียวพอกะทิหนึ่งลิตรครับจากนั้นน้ำตาลเนี่ยก็ผสมลงไปเลยน้ำตาลเนี่ยเอาแค่ครึ่งกิโลก่อนเดี๋ยวมันจะหวานเยอะดูที่ปริมาณเราอยากได้หวานเยอะเราก็เติมเยอะ จากนั้นเราก็เติม เกียร์ลงไปครับเกลือกับเกียร์อันเดียวกันเอาเอาสักสองช้อนโต๊ะพอ เนี่ยสองช้อนโต๊ะประมาณนี้ก็ครึ่งทัพพีแหละ สองช้อนโต๊ะเพิ่มความเค็มให้มันนิดนิดนึง จากนั้นเติมน้ำลงไปครึ่งลิตร จากนั้นก็นำกล้วยบวชชีใส่ลงไปเลย รอมันเดือดอ่อนๆก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วครับแค่นี้แหละกล้วยบวชชีง่ายๆทำของหวานกินกันตั้งไฟอ่อนๆปิดฝาไว้ ให้มันอุๆหน่อยนึงก็ถือว่าเสร็จสิ้นขบวนการแล้วครับ <laughs> เมื่อสุกได้ที่แล้วมันก็จะแตกมันอย่างนี้ ถือว่ากินได้แล้วตามมาดูเลยนี่เลยสีสันมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่เลย อันนี้คือกล้วยบวชชี ทำขายได้เด้อจากนั้นครับเราก็จะทำคั่วไข่ครับ ครับคั่วไข่มีอะไรบ้างคั่วแบบอีสานคั่วแบบอีสานพี่เขาก็ไม่เอาปลาร้ามาให้ผมเนาะ มา จากนั้นครับคั่วไข่เนี่ยเรานำเครื่องเทศใส่ลงไปแล้วก็นำปลาร้าพี่ไม้ใส่ลงไปแล้วก็คั่วเลย นี่หอมปลาแดกหน่อยนึง เตรียมไว้โอ้ปลาร้าพี่ไม้ส่งมาให้หน่อยเด้อหมดแล้วเด้อเนี่ยคั่วทิ้งไว้ครับจากนั้นก็นำไข่เป็ดที่ได้นี่แหละตอกเลยปะปะไข่เป็ดที่เลี้ยงเองนี่มันแดงเลยเด้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกินอีกเดี๋ยวคอยติดตามชมเด้อ อืมตีลงไข่เลยเออ เปล่าหยิบเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยมันขัดได้กล้องมันตัดต่อได้ พอจากนั้นเราก็นำน้ำเทลงเลยปั๊บนี่ รอน้ำเดือดครับ พอน้ำเดือดได้ที่เราก็นำไข่เทลงเลยนี่คือคั่วไข่ครับคนไข่ ให้ได้ที่อืม คนไข่จนมันเป็นเป็นก้อนอ่ะแล้วก็นำน้ำเทลง แล้วพอมันเป็นก้อนอีกทีนึงเราก็นำผักลงก็ถือว่าเสร็จรอจนน้ำใสเด้อเราก็เตรียมผักไว้เลย อย่าให้มันติดก้นหม้อนะมันไหม้ เมื่อน้ำเดือดพราบอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยมาดูครับนี่น้ำเดือดพราบอย่างนี้เลยนะน้ำก็จะใสเห็นไหมเนี่ย น้ำจะใสขึ้นเห็นไหมเออ พอน้ำใสขึ้นเสร็จแล้วปั๊บนำผักใส่เลยครับปุ๊บ ปั๊บ กดลงไป ผักชีโรยหน้า เรียบร้อยแล้วอันนี้คือเมนูคั่วไข่ใส่ผักกาดครับอ่า เป็นไง รสชาติหอมหอมแซ่บแซ่บปั๊บ เรียบร้อย วางไว้จากนั้น เมื่อแมลงวันได้กลิ่นเรามันก็จะมาทันทีเราก็ต้องรีบทำอาหารให้เสร็จสิ้นภายในไม่กี่นาทีครับ ตำแตงครับ ตำแตงของผมนี่ทั้งพริกทั้งก้านทั้งใบเนี่ยใส่ลงไปเลย ตำแตงจะต่างจากตำถั่วตรงที่เราปรุงเครื่องไว้สับเสร็จเลย ปลาร้าปลาแดกใส่ลงไปเลย ปั๊บสับเลย ได้กลิ่นพริกสวน พริกสวนกับพริกปลูกนี่จะต่างกันนะ พริกสวนเนี่ยมันจะมีความขิวแล้วก็ความอร่อยของในตัวมันถ้าพริกเขาปลูกมาขายให้เราเนี่ยมันจะไม่มีความหอม เรียบร้อยครับเมนูมื้อนี้ก็ตำแตงแล้วก็คั่วไข่แล้วก็ตบด้วยของหวานว้า ทำกินกันเด้อในภาวะวิกฤตอย่างนี้ทำอาหารแบบง่ายๆกินเองผักที่อยู่ในสวนไข่เป็ดที่อยู่ในที่เลี้ยงกล้วยที่ปลูกไว้มันก็สามารถที่จะทำกินได้แปรรูปกินได้ตามสไตล์ของเราครับ <laughs> พร้อมกินข้าวครับมาเด้อกินข้าว อืมแมงวันนี่ก็พอได้กลิ่นแปลกที่ไม้นี่ก็มาเลยเนาะอ่ะกินข้าวกับบรรยากาศที่ ง่ายๆสไตล์เรา จ้ะมาเด้อกินข้าวอ่ะนั่งกัน
คำว่าคนมันวุ่นวาย คือความหมายคำว่าคน เวียนขวาซ้ายจนวกวน เดินไม่พ้นทางเดิมเดิมทางที่เดินมีหมื่นพัน เอาความฝันไปต่อเติม ก่อนถึงฝันต้องมีเริ่ม เบิกทางใจสู่วันนั้น ลองเปิดใจเปิดตา เดินตามหาความฝัน มีปัญหาให้ข้ามมันคว้าความฝันให้ได้มา